เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ เร็วเร็วเร็ว อย่าหมุนดิอย่าหมุนดิมือมือสูงสูงดิแม่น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 
โอ้ดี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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วไม่มองไม่มอง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นการรวมตัวกันของปุ๊แล้วก็ยูซุฟนะฮะเพื่อนๆจากซีรีส์ญี่ปุ่นแล้วก็ซีรีส์อียิปต์นะฮะแล้วก็จะมีวังอีกคนหนึ่งนะฮะตากล้องของเราแล้วก็มีเบฟรกรด้วยนะฮะเราทั้งห้าคนเนี่ยจะไปดู IDOL FIGHT ครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยมีพี่ชายของผมก็คือพี่นิวนะจากซีรีส์ตุรกีนะฮะที่เราไปด้วยกันเนี่ยเขาขึ้นชกฮะทุกคนเราจะไปเชียร์พี่นิวใช่ไหมแล้วก็จะไปเจอกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆด้วยนะฮะอย่างน้อยคือได้ connection ได้ไปรู้จักอะไรอย่างงี้นะก็มาดูกันนะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงทุกคนแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมียูทูบเบอร์คนไหนบ้างที่แบบรู้จักเราแบบคือเห็นผ่านตาอะไรเงี้ยเออเราจะมีโอกาสไปสัมภาษณ์กับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆด้วยโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะโอเคไป let's go ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่สถานที่ที่เขาต่อยมวยกันแล้วนะก็ เรากำลังเดินทางไปฮะทุกคนทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันนะยกเว้นยูซุฟคนหนึ่งยูซุฟ ใส่เสื้อไม่เหมือนเพื่อนนะ
ก็ใหญ่สุดอะครับ
<laughs> หมายถึงหมายถึงอะไรใหญ่
ดูป่ะ หมายถึง
ยึด
รีโมทแอร์
รีโมทแอร์นึกว่ายึดใหญ่ โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วทุกคนนะเขากำลังต่อยอยู่นะคู่แรกเพราะว่าเรามาสายไงทุกคนก็มีขั้นตอนการใส่ข้อมือนะฮะเป็นเหมือนตั๋วมากกว่านะใช่โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เดินเข้าได้เลยค่ะ
ครับ นี่เขาต่อยแล้วทุกคนดู คู่แรกนะ โอ้ โอเคเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน เราเราไปนั่งไหนดี บรรยากาศแล้วทุกคน คู่แรกนะฮะจบไปแล้วยังไม่จบหรอกแค่พักนะ
โอ้โหโอ้ โอ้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 ใส่จนนัวให้หาย ตบ โอ้
โอ้ พี่ปามบุก
เออเอ๊ะทำไมกาดวะ
รอบนี้พี่ปามบุกนะทุกคนนะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้เหรอเออ
ได้ได้ บอกเลยนะคู่แรกเนี่ยคือมันคือมันก็มันทุกคู่นะแต่ว่าเราจะโฟกัสคู่ของพี่นิวแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าเรามาเชียร์พี่นิวณตอนนี้เนี่ยผมเห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายคนแล้วนะอย่างเช่นมีคือเตลป้ามอริชชี่ก็มีเหมือนกันเห็นเห็นอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นอ่าชอนคุณชอนบุรณะหิรันก็เห็นอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีพี่เท่งด้วย
อืม เออพี่เท่งมา
พี่เท่งพี่เท่งนะ
เนื่องจากว่าลูกของเขาที่โง่เฮงครับเขามามาต่อยก็เลย
มาต่อยไหมเออคุณพ่ออะไรมาดูเองนะทุกคนถึง
เออผมตกใจมากเลยนะเห็นตอนที่มอนิเตอร์ฉายเนี่ยว่าว่าพี่เท่งมา
ถึง ใช่ ขอบขอบสนามนะติดขอบสนามเลย
เออติดขอบสนามเลยสุดยอด
แล้วก็มีเห็นที่เห็นเห็นก็คือมาเมเนสเอวาแล้วก็โอ้โหโอ้โหมันเลยมันเลยอีกหลายท่านนะทุกคนนะใช่ถ้าให้พูดนี่น่าจะยาวมากเลยจีโน่กล้องระมงอุ้ย
โอ้ยไม่
อุ้ยอุ้ยมันมากทุกคน อุ้ย
Hello บิโลแกงดู
ทำไมมันก็ออกตัวแรงนะทุกคน พี่ผมฟ้าเขาออกตัวแรงมากทุกคน เนี่ยแต่เหมือนจะหมดแล้วนะ เหมือนจะหมดแล้วนะเขาออกตัวแรงแบบแบบเขาจะเอาให้จบตั้งแต่ยกแรกเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นักมวยเหมือนกัน
ไม่ไม่
อนาคตอนาคตเดี๋ยวปีหน้าไปแข่งนะ
อนาคต ได้
ลงลงช่องแบร์นะเห็นว่ามีตัวแทนลงได้ได้ไงอยากเจอใคร
อาเบส
โอ้ย
นู่นฝั่งนู่นฝั่งนู่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝั่งนู้น เดี๋ยวไปบอกยายไปเดี๋ยวนะ
โอเค
เย่เย่
ไอ้ ไอ้ โอ้โห
มึงติดตามเขาไม่ใช่เหรอ
ติดตามเขาไงผมพูดกับพี่เขาตั้งแต่แบบผมเริ่มทำ TikTok อ่ะ
อืม
พี่ชื่ออะไร
ไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้โห
ไม่มันเป็น
ไอ้เกณฑ์รับเกณฑ์รับพูดไอ้เหี้ยเลยไม่ไงล่ะ
เป็นไงล่ะผมติดตามคุณมานานมากครับ
ไอ้บ้าผมมาติดตามพี่ผมไปดูพี่ไปต่างตรงต่างประเทศอยู่
ประเทศอะไรครับ
โอ้ทุกประเทศอะล่าสุดไปอะไรดูวงดูไบมั้งเหลืออะไรเนี่ยใช่ล่าสุดไปดูไอ้ดูกีอะไรไอ้ไม่ไม่
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่ไม่เฮ้ยแบบนี้ผมเลย
ดูกีดูกี
ดูกี
ตุรกีเยอะเราตุรกีดูกีดูกี
อ๋อดูกีมันแล้วมันแล้วแหละ
เออ
ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เอ้ยเยอะเยอะเลยkita dah yuk นายอยู่นายอยู่ไหมฮะ Makan nasi lagi.
กูไม่ได้จะได้อยู่ Yeah ไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้มาสมาเลกุม
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟมาเสิร์ฟนะ
Yeah
lagu dia lagu bahasa orang eh.
Yeah Yeah
สมาก้าสมาก้าสม
Yeah สมาเลฟลาเนี่ยเราจะทำตามสัญญา
แล้ววันนี้วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
สุดยอดพี่ มาเชียร์พี่ไงรอพี่โชกกันมาเป็นไหนอยู่
กูกูไม่กูไม่ได้ต่อยกูไม่ได้ต่อย
นะรอ ไม่รอพี่โชกกับเอาเบิร์ดก่อนอยู่อร่อยกันโอ้เราก็ไม่ช่วยกูสายลงไหนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้า เฮ้ยปีหน้า ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวจะลงแล้วก็กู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 ต่อยกูนี่
ตาตากูเลย
เนี่ยกูมีอะไรหลายอย่างอยากจะเคลียร์มากเลย
조기하게
เอ๊ะ
조기하게
เอาเขาจะเอาเหรอ
เออ
ไม่
เออ
แต่แต่กูลงแน่
กล้าไหม
เออ
เออ
รอบหน้า
ปีหน้าผมลงแน่ผมฟิตร่างกาย
ปีหน้า
ปีหน้าลงแน่
เลย
ปีหน้ากูลงแน่
อ่ะงั้นงั้น
ปีหน้าลงปีหน้ากูลงแน่
จริงกับกูไหม
เออ
เฮ้ยมาก่อนมาก่อน
ได้ ปีหน้ากูลงแน่
จริงๆผมนี่ไหมต้องผมเอาดิ
วันนี้มาเจอกับมอริซี่เขาบอกว่าคนจริงของจริง
เออเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เป็นนายแบบชื่อดังเขาลองมาดูกันก่อนฮิปฮอปอีกนอน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
I'm a loser
เอ้ย เอ้ย
อ่ะเจอกับฮิปฮอปตัวจริงเขาบอกว่าของจริง
อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเต้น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 เอ้ยเต้นหน่อย
อ่ะไปโยกไปโยกไปโยกไปไปรุ่นโยกไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ
เออ
แบงเรเตอร์ครับ
แบงค์แบงค์
แบงค์เลเตอร์
เลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหม
ตอนนึงรับรับรับชื่อพี่เขาหน่อยนี่
ชื่ออะไรครับ
นี่
ชื่อปีศาจ
นี่รับฟรีซับ
อ่ะวันนี้มาเจอกับช่องฟรีแซฟแบงเรเตอร์เขาบอ
ยูทูบเบอร์
เนี่ยเด็ก
กว่าเป็นยูทูบเบอร์เรามาติดตามเรามาดูกันก่อนว่าพี่เขามีอะไรดิ
อ่ะ อ่ะ ไอ้มันนะ มันนะ
ไปดูมวยดูดูดูมวยว่าอ่าได้ได้
มันนะขอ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 แล้วเหนือทำไมหน้าเราเป็นแบบนั้น
กูแบบกูแบบกำลังดูอยู่ว่าไม่คือเราถือกล้องอย่างงี้ไง
โอ้ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้หน้าครับ
ไม่ก็มึงดูดิกูจะตกไอ้เนี่ยกูจะตกไอ้เนี่ย
ไอ้ ไอ้เราเป็นอะไรกันไอ้คือเขามาไม่ไม่ไม่เล่นกับผมนี่
อะไร
โอเคครับ
ไงขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันนะฟรีแซฟ
ครับขอบคุณครับ
yeah.
อย่า
อ่า
ตามสบายครับ
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ยเต็มที่นะ
ไม่ไม่แตกก็ร่วงอ่ะ
จริงเหรอมั่นใจมากว่ะ
แน่นอน
จริงอ่ะ
แน่นอนโอ้สบายอยู่แล้ว
มาจากไหนน็อกให้ได้น็อกได้ไหมว่ายาก
สบาย
จริงเหรอ
ใช่
น็อกได้เดี๋ยวมีรางวัลให้
อ่าได้จัดไป
จริง
รอรางวัลเลยรอรับรางวัลได้เลย
เต็มที่นะทุกคน ใกล้ถึงเวลาขึ้นทุกคน
เย้
นี่พี่นิวพี่นิวทุกคน
พี่หนึ่งวัชริกา
มาแล้วครับทุกคนคู่แข่งของพี่นิวครับทุกคน โอ้ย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  นึกว่าจะมาแบบสไลด์
ขอเสียงต้อนรับนิวจากช่อง Fit and Travel
โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วนี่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  พี่นิวพี่นิวพี่นิว เออว่ะลืมจะขึ้นไปด้วยเมื่อกี้ ลืมว่าจะขึ้นไปด้วย นี่พี่นิว แมทฮาบ้าแมทฮาบ้า อย่างตึงฮะทุกคน นี่ เฮีย ผมลืมผมอยากจะขึ้นไปด้วยเมื่อกี้ลืม ลืมสนิทเลยไม่เป็นไรดู นี่พี่นิวขึ้นมาแล้วครับทุกคน แต่ว่าผมไม่อยากจะกวนสมาธิเขานะผมจะปล่อยให้เขานั้นผมจะไม่ทักแม่อะไรเขา โอ้โหทุกคน เอาครับเอาครับเอาครับเลยครับเลยครับเลยครับ
เอามือเย็บไปเย็บไปก่อนเออเย็บไปก่อนเย็บไปก่อน
นี่ โอ้ย ทุกคน
มือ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 
โอ้ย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 
ไปไป นิว
โอ้ย
เม่นเม่นดิเม่นเม่นดิเอาเม่นเม่นดิเย็บไปก่อนดิ เย็บไปก่อนเออ
โอ้
เออ
โอ้คู่นี้คือเดือดจริงทุกคน
ปั๊บเย็บไปก่อนดิเย็บให้โดนดิ ให้โดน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  เลือกดิเลือกทองดิเออ ไม่ออกเยอะไม่ออกเยอะ ไม่ออกเยอะไม่ออกเยอะ ใจเย็นเย็น
โอ้ยโอ้โอ้ทุกคน
เออ เออ นิวไม่ออกเยอะไม่ออกเยอะเย็บไปก่อนรอรอรอ
โอ้โหขายยากมากทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่
เร็วเร็วเร็ว อย่าหมุนดิอย่าหมุนดิมือมือสูงสูงดิ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมันโดนแล้วเร็วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเร็วโดนแล้วโดนแล้ว เร็วเร็ว การส่งสูงดิ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โหทุกคน เฮ้ย ยกแรกเป็นไงบ้าง
เสียวอ่ะ อยู่นู่นนี่คือแบบเสียวแล้วอยู่
เสีย
ขอบเวทีนี่แบบ
คือคู่แข่งพี่นิวค่อนข้างที่จะแข็ง
โหดมาก
เคยเห็นใน TikTok อ่ะเขาแข็งแรงมากนะ
แข็งแรง เออ เมื่อกี้เขายังออกอาวุธน้อยนะเก็บแรงน่าจะเก็บแรง
เออมันมันเขายังมันเขายังเจ็บอยู่อ่ะ
ส่วนมากเขาจะแบบน่าจะเล่นยกสองนี่แหละที่จะเริ่มน็อกอ่ะถ้าถ้าดูแบบนี้นะคิดว่านะ
ไม่ไม่
ยกสองยกสองทุกคนโอ้ยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาเริ่มออกทุกคน
นิ่งๆนะมือมือสูงๆดิ
เข้ามาแล้ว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 ทุกคน
เย็บไปเย็บไปเย็บไปเวลาเขาเข้ามาเราเราตู้สวยๆแม่นแม่นแม่มัดตรงตรงมัดตรง
เย็นใจเย็นๆพี่นิว
ใจเย็นๆดิเออเย็บไปเย็บไปลองไปลองไป
ดีดี
ปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง
โอ้
ปุ้งดี
ดูดูดูหลังเขาดูหลังเขา
แม่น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 
โอ้ดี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 
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย โอ้ เขาท้าทาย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 
โอ้ยเกินเกินเกิน
ต่อยท้องมันมันท้าทายแล้ว
บับบับโอ้ย
โอ้
แม่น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  โดนแล้วโดน
อากาศ โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ไม่น่าเชื่อว่าพี่นี่เป็นยูทูบเบอร์นะ
เออ
คือแบบสู้ได้เหมือนกับนักมวยเลยอ่ะ นี่ดู ดูดู ดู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  โอ้ โอ้ สวยเหมือนกัน
ความสโลว์ความสโลว์
คือคู่นี้มีการเล่นหูเล่นตามีแบบ มีการกระตุกกล้ามมีการแบบ เนี่ยโคตรดีเลย
โอ้ นี่หนัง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  เออแต่ยังหยอกล้อได้
มาแล้วมาแล้วทุกคนยกที่สามยกที่สาม ยกที่สามครับทุกคนผมไม่มีเสียงแล้วตอนนี้
ยกเดียวเร็ว
ตอนนี้ผมว่าพี่นิวคะแนนน่าจะนำอยู่นะ แต่ต้องดูตอนอีกสามยก
เลือกออกเลยเลือกออกเลยเล่นกับมันเลย อย่าไปเล่นกับมัน ไปเลยโป้งแม่นแม่น กระโดดไว้กระโดดไว้นิวกระโดดไว้นิ่ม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 เย็บไปก่อนเย็บไปก่อน เย็บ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 เลือกไว้เย็บเลือกไว้เออ
โอ้โอ้
เออ เออ ไม่เปิดไม่เปิด ไอ้แมวเนี่ยไม่มองไม่มองเออ
โอ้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  เฮ้ย
เนวเนวนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เลยนิ่งๆไว้
เฮ้ย สู้
นี่นี่
สู้
มือมือเย็บไปเย็บไปมือเออ
ระวังระวังระวัง
นิ้วไม่แม่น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 นี่ไม่มั่วไม่มั่วเย็บไปเย็บไปเย็บไป เย็บไปเย็บไปเย็บไป ป้อง
โอ้ โอ้
กาดกาด เออเร็วเร็วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วเร็วเย็บไปเย็บไปยกไว้ยก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยกไปยกไปเย็บไปเย็บไปเย็บไปมันหมดแล้วมันหมดแล้วเย็บไปเย็บไป เย้ ปรับเลือก
โอ้ โอ้ เอ้ย
ถอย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
ถอยไปถอย
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
มุมนี้คือมันมากทุกคนดู
โอ้ดู เฮ้ยผมว่าผมว่าคะแนนเยอะนะ
โอ้ โอ้ดีมากพี่ดีมากพี่ เสียงไม่มีนะตอนนี้ ไม่มีเสียงนะทุกคนตอนนี้ เหนื่อยฮะ ลูกอมเขาได้นะลูกอมนะบอกให้ ดีมาก
บางนี้เขาสุด
ภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงก็แบบเฮ้ยดีมากแล้วเนี่ยแบบชมหน่อยชมหน่อยสุโกยเราทำได้แค่ส่งเสียงเราจะส่งเสียงให้สูงที่สุดเลยทุกคน
เชื่อผมล็อกนี้น็อก
น็อกน็อก ผมบอกแล้วผมบอกแล้วถ้าพี่นิวน็อกอะผมจะให้รางวัล ผมบอกเขาแล้ว
นี่ฮะทุกคนยกที่สี่ทุกคนยกที่สี่ทุกคน
เอา ยกเท่ยืนคู่เลยไม่เบื่อแล้ว ยืนเย็บเลยยกเลยยกเลยยืนคู่เลย เอาเอาแม่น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 ปั๊บ ยกไปหมุนไปหมุนไปดิหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไปเย็บเย็บเย็บหมุนไป
โอ้โอ้โอ้
หมุนหมุนหมุน
โอ้
เยี่ยมอย่าหมุนอย่าหมุนนิ้ว
โคตรมันด้วย
ยุคนี้โคตรมันสบายสบายเย็บไปก่อนเลยเขาหมดแล้วเย็บไป เย็บไปเย็บไปยืนคู่ไว้ดิ ถอยไปยืนคู่ไว้
ไม่โดนไม่โดน
ไปยกไป ยิงตรงตรงดิ
พี่นิวหลบเร็วมากเลยอ่ะ
ยิงตรงตรงดิ ไม่เบอร์ไม่เบอร์ไม่เบอร์เย็บไปเย็บไปเย็บไปไม่ไม่ทันแล้วถอยถอยอ่ะ เร็วพอแล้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 วเย็บไปเย็บไปเย็บไป
เนดอมเนดอมเนดอม
กระโดดกระโดดเลยกระโดดเลยพอแล้ว กระโดดเลยกระโดด
เล็กกังโอเล็กกังโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัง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 
เร็วเร็วเย็บไปเย็บไปกระโดดขึ้นมาดิ
โอ้ยหลบดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่เอาไม่เอาไม่มั่วไม่มั่ว ไม่มั่ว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 เย็บไปก่อนเย็บไปก่อนดิ เออเย็บไปเย็บไปเขาจะตายแล้วเร็ว
หมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้ว
มือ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 
กากากา
มือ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  ถอยไป
โอ้ ไปแล้ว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 
เอ้ย
เอ้ย
นิ่ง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 
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว จัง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 
ถอยถอยแม่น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  แม่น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  แม่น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  อยากดูอยากดูอยากดูเอ้ย
การการ
ก้มก้มก้มเอ้ยไปแม่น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 เย้
บ้านเราบ้านเรา
เย้
ชนะแน่นอนชนะแน่นอน ดู ดูดูดู
และผู้ชนะครับในไฟนี้ ได้แก่
สีแดง นิว สีแดง
สีแดง
ว้าวว้าวสองปีซ้อน นี่ทุกคนดูพี่ชายผมทุกคน
ว่าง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 
เอาถามเลยนี่ครั้งที่สองที่ขึ้นมาชกรู้สึกยังไงบ้างครับ
First thing I want to say, Alhamdulillah. Oh.
ยอดสองปีซ้อนปีหน้าผมจะเอาบ้างแล้วปีหน้า
บอกเลยว่า ก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับน้องๆ
โอ้สุดยอด มาทักทายกันนะทุกคน
แข่งไหมแข่งไหม
ไม่ผม
สุดยอดทั้งคู่เลยครับ
ชื่นชมพี่เขามากๆว่าแบบตอนแรกๆก็เห็นว่าเขาเป็นคนตั้งใจมาก
ใช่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 
ตั้งใจซ้อมได้ทุกวันผมรู้ว่าพี่
ขอท่ากระดิกหัวนมหน่อยได้ไหมฮะขอท่ากระดิกหัวนมหน่อย
ซ้อมหนักมาก ชื่นชมพี่
ผมนี่อยากชอบท่ากระดิกหัวนม หน้าไม่หน้าไม่
โคตรชอบ
ยอดยอดยอด
ผมว่าผมเก่งมาก
ยอดเลยครับ
ดีดีครับดีดีดี
เก่งมากเก่งมาก
ครับผม
Very strong strong man
ปักก็โดนด่าหลายทีเหมือนกันนะผมว่า
ว่าแบบว่าผม
มัดมั่วมัดมั่ว มาเรียกว่าหมัดหวังหมัดหวัง
ผมต้องขอขอบคุณคนให้น้ำผม
คือคือในสนามเราต่อยกันจริงจังมากแต่ว่าพอจบเกมนะฮะกีฬาก็คือจบนะฮะทุกคนก็มามาทักทายกันนะทุกคนขอโทษกันและกันอะไรอย่างงี้นะ